สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Pubg Mobile กับช่อง P A J เจ็ด นะครับผมอ่านะครับวันนี้นะฮะเราจะพามาทำภารกิจดาวประจำสนามกันนะฮะที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเป็นภารกิจกิจกรรมมาทุกคนก็สำหรับใครนะฮะที่ยังไม่ได้ทำนะครับก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้นะครับเป็นภารกิจง่ายๆนะครับก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้นะฮะใครยังไม่ได้กดถูกใจฝากกดถูกใจให้กับช่อง P A J เจ็ด ตั้งนิดนึงนะฮะใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเมื่อไม่การเสียเวลาเราก็ไปดูกันดีกว่านะครับนี่ฮะก็ให้เราเข้ามาที่ความสำเร็จเหมือนเดิมนะครับลงมาที่ความสำเร็จนะไม่ต้องเลื่อนไปไหนนะครับมันจะอยู่อันแรกนี่เลยนะฮะก็ทำการกดเข้าไปดูได้เลยนะครับว่ามันทำยังไงนะครับสำหรับภารกิจนี้นะครับนี่ครับพอเรากดเข้ามานะครับนี่ครับอันแรกนะครับนี่ครับมันจะให้เราขับพาหนะนะครับซอฟบอลสนามหกร้อยวินาทีนะครับนี่ครับพาหนะซอฟบอลสนามก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ฮะเราสามารถขับชนได้นะครับเหมือนรถเลยนะทุกคนเนี่ยขับชนได้เลยนะครับพอเราแล้วก็มันก็จะมีหลอดเลือดทุกคนนี่มันจะมีหลอดเลือดของเรานะครับถ้าหลอดเลือดหมดก็คือระเบิดนะครับแต่ตัวเราจะไม่เป็นไรนะครับมันก็จะเด้งออกมาจากลูกบอลนะครับนี่ฮะแล้วก็มีน้ำมันนะครับเหมือนรถเลยครับสามารถเติมได้นะครับเก็บถังน้ำมันเติมได้นะฮะแล้วก็สามารถไปเติมที่ปั๊มก็ได้นะครับเนี่ยครับขับชนได้นะครับเหมือนรถเลยฮะแต่ไม่ได้ค่อยจะแรงเหมือนรถนะฮะแต่ก็ชนแล้วก็นี่ครับเป็นกล่องเหมือนกันนะครับนี่ครับวิธีเป็นซอฟต์บอลนะครับนี่ครับก็ให้เรามาที่แท่นนะครับเดี๋ยวโดดขึ้นไปได้เลยครับพอเราโดดขึ้นมาเนี่ยครับมันก็จะกลายเป็นซอฟต์บอลอย่างเงี้ยทุกคนอ่าเราก็จะกลิ้งไปตามรางก็ได้นะครับหกร้อยวินาทีอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะไม่กลิ้งจะโดดออกนอกรางแล้วก็ไปกลิ้งที่พื้นข้างนอกอย่างนี้ก็ได้นะฮะนี่ครับแล้วก็จะมีนี่ครับกระเป๋าหรืออะไรเนี่ยครับไว้แปลงเป็นซอฟต์บอลนะครับเนี่ยสามารถเก็บแล้วก็แปลงได้เลยเนี่ยครับทุกคนเนี่ยฮะโอเคไหมฮะเนี่ยฮะก็ทำการใช้เลยครับวิ่งไปอย่างเงี้ยครับหกร้อยวินาทีนะครับก็เป็นอันเสร็จนะครับนี่ครับต่อมาเป็นอันที่สองนะฮะอันที่สองนี่ให้เราใช้ลูกบอลมหัศจรรย์นะทุกคนรวมสามครั้งนะทุกคนลูกบอลมหัศจรรย์นี่คืออะไรนะฮะนี่ฮะไปดูกันครับนี่ครับลูกบอลมหัศจรรย์นี่ครับรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็ให้เราทำการเก็บได้เลยครับสามลูกนะครับเก็บมาได้เลยครับสามลูกนะครับนี่พอเราเก็บมาเสร็จนะครับนี่ฮะเราก็กดใช้นะครับให้เราทำการเตะเลยนะครับไม่ต้องเตะเข้าประตูอย่างผมนี่ก็ได้นะครับเตะทิ้งเตะขว้างนะครับเหมือนที่ทุกคนถนัดครับทิ้งทิ้งขว้างๆครับอะไรแบบนี้ฮะเนี่ยครับทำการเตะไปได้เลยนะครับทุกคนเนี่ยฮะสามครั้งทุกคนก็เป็นอันเสร็จภารกิจนะครับทุกคนเนี่ยครับเนี่ยฮะเป็นอันเสร็จนะครับต่อมาเป็นอันที่สามนะครับก็ทำการเคลื่อนที่ หนึ่งพัน เมตรนะครับโดยใช้รองเท้าทองคำของแมสซี่นะครับรองเท้าทองคำของแมสซี่นั้นหน้าตาเป็นยังไงครับนี่ครับรองเท้าทองคำของแมสซี่นะครับนี่ครับรูปหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมันจะ drop อยู่ตามบ้านนะครับแล้วก็ฟุตบอลคานิวาลนะครับเราสามารถไปหาใช้ได้นะครับพอเราใช้มันจะมีโหลด skill เงี้ยหกวิครับพอเราโหลดเสร็จแล้วเราก็กดวิ่งได้เลยทุกคนเนี่ยครับทุกคนวิ่งวิ่งวิ่งนะครับวิ่งไปอย่างนี้นะฮะก็ทำการวิ่งได้เลยนะครับนี่ครับก็ไม่ได้ยากนะครับสำหรับนี้นะครับวิ่ง หนึ่งพัน เมตรนะครับผมบอกเลยวิ่งหูตาแตกครับวิ่งไปเลยครับ หนึ่งพัน เมตรนะครับก็ทำการวิ่งได้เลยครับปักหมุดแล้วก็วิ่งก็ได้นะครับ ต่อมาเป็นอันที่สี่นะฮะก็คือได้คะแนน เจ็ดสิบห้า แต้มนะครับหนึ่งแมตช์ในการดวลลูกโทษนะครับในเชียร์ปาร์คนะฮะทุกคนอันนี้ผมบอกเลยว่าจิบจิบครับเนี่ยทำง่ายมากนะครับทุกคนเนี่ยมาที่เชียร์ปาร์คนะครับทุกคนเนี่ยครับ มาที่ลูกบอลทองคำตรงนี้ครับตรงสนามบอลในเชียร์ปาร์คนะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับเนี่ยครับพอเรากดเข้ามานะครับนี่ฮะ นี่ครับมันจะเป็นรูปหน้าต่างอย่างนี้ให้เราเล็งที่เก้าอย่างเดียวครับเน้นเน้นที่เก้านะทุกคนอ่า เน้นเลยครับจำตรงไหนเป็นเก้าเน้นนะครับเนี่ยเราก็ทำการ ยิงลูกโทษไปเลยครับนี่ทุกคนนี่ฮะเก้านะฮะ นี่นะครับอ่าแล้วก็นี่ครับ ผมเน้นไปที่เก้าเนี่ยครับถ้าไม่เน้นเก้ามันจะไม่ถึงนะครับเจ็ดสิบห้าคะแนนนะครับผมบอกเลยนะครับ นี่ครับ เก้าบ้างหกบ้างก็ได้นะครับแต่ถ้ายิงแบบว่ายิงไม่ได้คะแนนนี้ผมแนะนำให้ออกแล้วเล่นแล้วเล่นใหม่นะครับยิงใหม่อีกรอบนึงนะฮะ เพราะว่ามันให้เรายิงจำกัดสิบลูกนะทุกคนเราก็สิบลูกมันได้อยู่แล้วอะถ้าเก้าอะ สิบลูกก็เก้าสิบใช่ไหมทุกคนมันได้อยู่แล้วนะครับนี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนะ ต่อมานะครับเป็นอันสุดท้ายนะครับอันที่ห้านะครับลงสู่พื้นที่ฟุตบอลคานิวาลรวมหนึ่งครั้งนะทุกคนอ่าเป็นยังไงครับนี่ครับ โดดลงมาครับเปิดแผนที่ดูนะครับนี่ครับมีจุดเดียวครับมันจะเขียนเลยฟุตบอลคานิวาลนะครับเนี่ยพอเข้ามาอย่างเงี้ยครับ เนี่ยนะครับพอเข้ามาอย่างนี้นะครับเนี่ยทุกคนมันจะได้ บัตรคืนชีพหนึ่งใบนะครับพอมันเข้ามาเราจะได้บัตรอัตโนมัติแล้วพอตายปุ๊บเราก็จะเกิดใหม่ได้นะครับเนี่ยครับ ให้เราโดดลงมาอย่างนี้ได้เลยทุกคนพอโดดลงมาขาแตะพื้นปุ๊บเนี่ยทุกคน เป็นอันเสร็จทุกคนภารกิจนะครับพอเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับเราก็กดรับได้เลยทุกคนนี่ครับภารกิจดาวประจำสนามนะครับเป็นภารกิจง่ายๆนะครับได้คะแนนความสำเร็จยี่สิบคะแนนนะครับแล้วก็ตั๋วสุ่มของกล่องอีกสองใบนะทุกคนก็จะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีแล้วครับใครมีอะไรสอบถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับใครมีอะไรสงสัยนะครับวันนี้ก็ไม่มีแล้วขอตัวไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ